ปรึกษามาประมาณ สามสี่ ที่ค่ะ แล้วรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์ แต่พอได้มาคุยกับเดอะยังมาปรึกษากับเดอะยังแล้วรู้สึกว่าเหมือนเขารู้ความต้องการของเราที่เราอยากจะทำค่ะ ซึ่งข้อมูลที่หนูได้จาก TheYoung Clinic นะคะ เป็นข้อมูลที่หนูไม่ได้จากที่อื่นนะคะ ปกติตุ๊กตานะคะเป็นคนชอบแต่งตัวแบบชอบโชว์อยู่แล้วค่ะ <laughs> แล้วก็ชอบเปิด แต่คือพอเราไหล่กว้างอย่างเงี้ย เราจะโชว์มากมันก็ไม่ได้ เพราะไหล่มันไม่ smooth กับเอวกับก้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เวลาออกไปข้างนอกนะคะบางทีบางวันเราก็อยากแต่งตัวชิลๆแบบสายเดี่ยวออกไปเที่ยวอย่างเงี้ย แต่เราก็ต้องมีเสื้อแขนยาวมาคลุม บางทีอากาศมันก็ร้อนแต่เราก็ต้องคลุม ก็เพราะว่ามันยังขาดความมั่นใจอยู่ค่ะ ก็เหมือนที่หนูแต่งตัวมาวันนี้ค่ะ <laughs> อันนี้โชว์ได้ไหมคะ ที่บ้านกรรมพันธุ์จะเป็นคนไหล่กว้างค่ะ คือจะเป็นกันทั้งบ้านเลย ต่อให้ลดน้ำหนักออกกำลังกายอย่างเงี้ย ไหล่จะไม่ลด ก็คิดไว้ว่าอยากเป็นคนตัวเล็กลงให้มัน smooth กับหุ่นนะคะ เพื่อการแต่งตัวของเราด้วยค่ะ แล้วก็อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจะมีงานที่สำคัญสำหรับหนูที่สุดนะคะ เพราะว่ามันเป็นรับปริญญาครั้งแรกในชีวิตค่ะ อยากถ่ายรูปแล้วเป๊ะสวยทุกมุมค่ะ ที่หนองคายมีคลินิกดูดไขมันไหมไม่มีค่ะ แต่จะมีเป็นคลินิกฉีดอย่างเงี้ยมีค่ะ แต่เรารู้สึกว่าถ้าฉีดยังไงเราก็ไม่ลงปัญหาของเราคือไหล่กว้างค่ะ ตุ๊กตาก็หาข้อมูลมาหลายที่ค่ะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการตัดสินใจนานเหมือนกัน ประมาณหนึ่งปีกว่าที่จะตัดสินใจทำนะคะ ปรึกษามาประมาณ สามสี่ ที่ค่ะ แล้วรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์ แต่พอได้มาคุยกับเดอะยังมาปรึกษากับเดอะยังแล้วรู้สึกว่าเหมือนเขารู้ความต้องการของเราที่เราอยากจะทำค่ะ เขาใส่ใจรายละเอียดเรา เขาก็แจ้งโปรแกรมที่จะทำชัดเจนของหนูก็จะมีดูดแขนนะคะ แล้วก็ปีกบนนมน้อยค่ะ ซึ่งข้อมูลที่หนูได้จาก TheYoung Clinic นะคะ มันชัดเจนที่จะทำให้หนูตัวเล็กลงหุ่นลงอีก หนึ่งถึงสอง ไซส์อะค่ะ เป็นข้อมูลที่หนูไม่ได้จากที่อื่นนะคะ กลับไปรับปริญญาที่หนองคายครั้งนี้นะคะ ตุ๊กตาพกสองอย่างไปด้วยค่ะ คือความมั่นใจและหุ่นที่สวยขึ้นค่ะ